หวัดดีและทักทาย FC ตี้ฮับชมช่องแมวฟินแลนด์ Chanel กู้ผู้กู้คนนะเจ้า หลังหวยออกแล้วเป๋นอย่างใดพ่องนะเจ้า รอบนี้ได้กิ๋นจิ๊นลาบกับเปิ้นสักเตื้อเนาะ บ่ฮู้ว่าใผได้กี่ใบบ่ฮู้นะเจ้า ของแม่ยายแมวเองรอบนี้ได้อยู่ห้าใบอยู่เนาะ ก็เมินๆ นานๆ ได้กิ๋นจิ๊นลาบเหียเตื้อนะเจ้า ถือว่าบ่จุกั๋น มัวก็จุกู้เตื้อกู้เตื้อ แม่ยายแมวก็บ่มีแรงอยู่คือกั๋นนะเจ้า ด้นดานะเจ้า อย่างว่าแหละ หวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เป๋นเรื่องธรรมดานะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาตวยกั๋นต่อเลยนะเจ้าว่า อันสูตรสองตั๋วมาตั๋วล่างสูตรนี้นะเจ้า ว่าจะไปต่อหรือว่าจะย้างนะเจ้า ตี้ผ่านมาก็แม่นๆ แล้ว มา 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 มาตวยกั๋นผ่อนะเจ้า ก่อนจะมาผ่อก็บ่ดีลืมกดหัวแม่โป้งหื้อแม่ยายแมวเด้อ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแมวตวยนะเจ้า ช่วงนี้ก็อย่างตี้บอกเข้าป่าตึงวันตึงวันนะเจ้า เล็บมือก็อย่าง FC บางท่านบอกว่าทำไมบ่ใส่ถุงมือนะเจ้า ใส่ถุงมือก็บ่ถนัดเนาะ พอบ่ใส่ถุงมือนะเจ้า เล็บมือก็ดำๆ ก็บ่ดีว่าหื้อกั๋นเด้อ หันว่าเล็บมือดำๆ จะอี้ถือว่าเป๋นคนขยันนะเจ้า ก็ปี๋นี้มาหาต้นทุนของอัน มาเซาะหาทุนในก๋านเซาะหาซื้อสลากกิ๋นแบ่งรัฐบาลนะเจ้า ก็เลยเล็บมือดำๆ ก็บ่ดีว่าหื้อกั๋นนะเจ้า ขัดแล้วขัดแหมมันก็บ่ออกเนาะ ใส่ถุงมือก็บ่ถนัดนะเจ้า มา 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 ท่านใดตี้มานับก็มานับตวยกั๋นนะเจ้า ม่วนๆ ตวยกั๋นเด้อ เฮาจะเริ่มกั๋นเลยนะเจ้า คำเตือนนะเจ้า คลิปในวิดีโอนี้ทำมาเพื่อสนับสนุนสลากกิ๋นแบ่งรัฐบาลเต้าอั้น บ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายกู้ชนิดนะเจ้า ก็จงใจ๊วิจารณญาณในก๋านฮับชมตวยนะเจ้า เฮาจะมาผ่อกั๋นเลยว่าเฮาใจ๊หลักแสนนะเจ้า บวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองบวกกั๋นสองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่ หนึ่งครั้ง บวกห้าคงที่ 9 บวก 9 เป๋น 8 8 บวก 0 ก็เป๋น 8 8 บวก 6 เป๋น 4 4 บวก 1 เป๋น 5 5 บวก 4 เป๋น 9 9 บวก 7 เป๋น 6 6 บวก 7 เป๋น 3 3 บวก 3 เป๋น 6 6 บวก 5 ก็เป๋น 1 เอ๊ะ ผิดตั๋วใดก่อหา แป๊บนึ่งนะเจ้า ผิดตั๋วใดเนาะ โอ้ ผิดนะเจ้า ผิดนะเจ้า คำนวณผิดเด้อ เริ่มใหม่นะเจ้า 9 บวก 9 เป๋น 8 8 บวก 0 ก็เป๋น 8 8 บวก 6 เป๋น 4 4 บวก 4 เป๋น 8 บ่มี 1 นะเจ้า 4 บวก 4 เป๋น 8 8 บวก 7 เป๋น 5 5 บวก 7 เป๋น 2 2 บวก 3 เป๋น 5 5 บวก 5 คงตี้ ก็ได้ 0 0 เฮามาบวก 2 ก็ได้ 2 ต่อมาเลขออก 60 เลข 0 เข้ามาอยู่หลักหน่วย ต่อมาหลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สอง บวกกั๋นสองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่ บวกกั๋นหนึ่งครั้ง 5 คงตี้ 2 บวก 2 ก็เป๋น 4 4 บวก 5 เป๋น 9 9 บวก 0 เป๋น 9 9 บวก 5 ก็เป๋น 4 4 บวก 7 เป๋น 1 1 บวก 7 เป๋น 8 8 บวก 7 ก็ได้ 5 5 บวก 5 คงตี้ก็ได้ 0 0 บวก 2 ก็ได้ 2 ต่อมาเลขออก 42 เลข 2 มาอยู่หลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สอง บวกกั๋นสองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง 5 คงตี้ 5 บวก 5 เป๋น 0 0 บวก 0 ก็ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 ได้ 9 9 บวก 5 ผิดตั๋วใดแหมหมอ 5 บวก 5 ได้ 0 0 บวก 0 ก็ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 5 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 ต่อมาเลขออก 31 เลข 3 มาอยู่หลัก 10 เลข 1 มาอยู่หลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองบวกกั๋นสองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง ห้าคงที่ 5 บวก 5 เป๋น 0 0 บวก 8 เป๋น 8 8 บวก 4 เป๋น 2 2 บวก 8 เป๋น 0 0 บวก 0 เป๋น 0 0 บวก 2 เป๋น 2 2 บวก 5 คงที่เป๋น 7 7 บวก 2 ได้ 9 ต่อมาเลขออก 89 เลข 9 เข้ามาอยู่หลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สอง สองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่ หนึ่งครั้ง ห้าคงที่ 4 บวก 4 เป๋น 8 8 บวก 4 เป๋น 2 2 บวก 3 เป๋น 5 5 บวก 9 เป๋น 4 4 บวก 9 เป๋น 3 3 บวก 9 เป๋น 2 2 บวก 4 เป๋น 6 6 บวก 5 คงที่ ก็ได้ 1 1 มาบวก 2 เป๋น 3 ต่อมาเลขออก 21 เลข 1 มาอยู่หลักหน่วย หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สอง สองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่ หนึ่งครั้ง ห้าคงที่ 3 บวก 3 เป๋น 6 6 บวก 7 เป๋น 3 3 บวก 6 เป๋น 9 9 บวก 1 เป๋น 0 0 บวก 0 เป๋น 0 0 บวก 1 เป๋น 1 1 บวก 5 คงที่ก็ได้ 6 6 บวก 2 ก็ได้ 8 ต่อมาเลขออก 28 เลข 8 มาอยู่หลักหน่วย ต่อมาหลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สอง สองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่ หนึ่งครั้ง ห้าคงที่ 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 7 ได้ 5 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 8 ได้ 4 4 บวก 5 ได้ 9 9 บวก 5 ได้ 4 4 บวก 7 ได้ 1 1 บวก 5 คงที่ได้ 6 6 มาบวก 2 ได้ 8 ต่อมาเลขออก ผิดนะเจ้า สูตรนี้มันออก 46 นะเจ้า 46 เลข 6 มาอยู่หลักหน่วย อันนี้ออก 28 นะเจ้า 28 เลข 8 มาอยู่หลักหน่วยนะเจ้า หัวสมองบ่ทำงานนะเจ้า หัวเบลอไปหมดเลยแต๊นะเจ้า ใจ๋อยู่ป่าปู้นนะเจ้า ใจ๋ถ้าบ่มีสมาธิก็คนละทางอย่างงี้ละเจ้า ขอโต้ษขออภัยตวยเด้อ ก็ก้อยนับไปตวยกั๋นนะเจ้า เพราะว่าถ้าหัวบ่ทำงาน หัวเบลอๆ จะอี้ก็ไปคนละทิศคนละทางอย่างอี้ละเจ้า ก็หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองบวกกั๋นสองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง ห้าคงที่ 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 7 ได้ 2 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 5 ได้ 7 7 มาบวก 2 ก็ได้ 9 ต่อมาเลขออก 94 เลข 9 เข้ามาอยู่หลัก 10 ต่อมาหลักพัน หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองบวกกั๋นสองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่หนึ่งครั้ง ห้าคงที่ 1 บวก 1 ก็ได้ 2 2 บวก 9 ได้ 1 1 บวก 6 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 8 ได้ 2 2 บวก 5 คงที่ก็ได้ 7 7 เฮามาบวก 2 ก็ได้ 9 ผ่านมาเลขออก 37 เลข 7 มาอยู่หลักหน่วย เฮาจะมาหาในงวดของวันตี้ 1 เดือน 10 นะเจ้า ว่าเฮาจะได้เลขใด หลักแสนบวกกั๋นสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่ง หนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้สองบวกกั๋นสองครั้ง 10 ครั้งตี้สี่ หนึ่งครั้ง ห้าคงที่ 6 บวก 6 ได้ 2 2 บวก 8 ได้ 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 0 ได้ 2 2 บวก 9 ได้ 1 1 บวก 9 ได้ 0 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 5 ได้ 5 ตั๋วแรกเฮาได้เลข 5 5 เฮามาบวก 2 ก็ได้เลข 7 เฮาจะมารอลุ้นกั๋นนะเจ้า ว่างวดของวันตี้ 1 เดือน 10 จะมีเลข 5 กับเลข 7 มาหื้อเฮาได้ผ่อได้หันในสองตั๋วล่างอยู่ก่อนะเจ้า วันนี้หัวเบลอแต๊ๆ เลยนะเจ้า หัวบ่ทำงานแต๊ๆ เลย ขอโต้ษขออภัยเปื้อนๆ เฮากู้ผู้กู้คนกั๋นตวยนะเจ้า ถ้าท่านใดตี้ชื่นชอบในสูตรนี้ก็จงนำไปใจ๊นะเจ้า เลือกซื้อเลือกหาสลากกิ๋นแบ่งรัฐบาลตวยเนาะ ก็ขอบคุณนะเจ้าตี้มาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแมวตลอดมานะเจ้า ถ้าชอบก็จ้วยกดหัวแม่โป้งหื้อแมวตวยเด้อ จ้วยกดไลก์กดแชร์ตวยนะเจ้า เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันนะเจ้า แมวมีเวลาก็จะมาเอาสูตรสองตั๋วชุดตรงมาฝากเปื้อนๆ เฮากั๋นนะเจ้า ก็ขอบคุณตี้ติดต๋ามแมวมาตลอดนะเจ้า ขอบคุณเจ้า